ดีครับ อยู่กับช่องบล็อกเมนโกนะครับ วันนี้ฝนตกหนัก แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องบล็อกเมนโก เอา เริ่มมาอีกแล้ว แป๊บนึงนะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นั่นเอง ไม่เคยเล่นนะครับ อี พี หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมเล่นมาถึงด่านที่แปด แปดสิบสาม แปดสิบสี่ไม่รู้ เอา ต้อง ยังไงดีอ่ะ ไม่รอช้าครับ กดเริ่ม <laughs> ผม ผมน่าจะไหวนะนี่ ดูแล้ว เย่ชนะ ถึงแบบว่า easy กันเลย เดี๋ยวนะ เอ้า ไม่ทันขาดอะไรใหม่ ได้เงินมา โอเค เดี๋ยวไว้ต่อกัน อี พี สาม อี พี สอง อ่ะ อ่ะ ผมจะต่อสักประมาณสามตาแล้วกันนะ วันนี้ก่อนนะครับ ที่ เติมเงินเยอะ โอ้ เติมเงิน โอ้ เงินเยอะจัง จะมีปัญญาซื้อไหมเนี่ย อ่ะ เอาเข้าไป ไม่มีอะไรน่าครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ งั้นเริ่มเลยแล้วกันตาต่อไป เดี๋ยวผมเปิดการ์ดให้ดู โอ้ ของดีไหมเนี่ย กดว่าดีแล้วกันนะครับ แล้วก็กดไปเลย มันต้องใช้ skill มั่งละ skill นี่ ยิง ยิงธนูแบบนี้ครับ ชนะ เอาไว้ต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะ บาย